อันดับแรกนะครับคือข้อมูลชุดนี้เขามีข้อมูลมาให้เหมือนว่าเด็กเนี่ยสอบนะสอบแล้วได้คะแนนดังต่อไปนี้ แต่ข้อมูลชุดนี้เขายังใจดีหน่อยก็คือเขาค่อนข้างคะแนนมันจะใกล้เคียงกันก็คืออาจจะต้องสลับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับให้มันเรียงลำดับจากน้อยไปมากมันอาจจะมีหลอกเราบ้างนะครับแต่ว่าไม่สลับซับซ้อนเยอะแยะแต่เราก็ต้องเรียงลำดับก่อนจากน้อยไปหามากโอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้ถ้าเราจัดเรียงลำดับใหม่ ตัวที่เอามาหลอกเราจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ตัว2ตัวที่สลับตำแหน่งกันอยู่นะครับถ้าดูดีๆนะโจทย์ข้อนี้นะมันสลับแค่ตรงนี้ครับ นี่สลับตรงนี้ มันเอามาหลอกเรามันเอามาหลอกเราถ้างั้นข้อนี้เราต้องเรียงลำดับนะครับจากน้อยไปมากถ้าเราไม่เรียงอ่ะมันจะผิดเวลาเรานับลำดับอ่ะมันจะผิดนะครับถ้างั้นข้อนี้ให้นึกเอาไว้ว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเราต้องเรียงจากน้อยไปมากให้เสร็จก่อนนะครับถ้างั้นข้อนี้จริงๆเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยมันก็แค่สลับแค่ตัวนี้ตัวเดียวคู่นี้คู่เดียวถ้างั้นที่เหลือมันเรียงจากน้อยไปมากอยู่แล้วถ้างั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับทีนี้มานับหน่อยทั้งหมดมันกี่ตัว ก็นับไปเลยนะครับกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15ตัวถ้างั้นข้อมูลทั้งหมดคือ15เขาถามคำถามแรกเลยครับมันมีทั้งหมด3คำถาม1 2 3มีเดไซน์ นะครับเป็นลำดับที่6นะครับแล้วก็มีคำว่าอะไรครับควอไทล์ ที่3แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ลำดับ80ถ้างั้นเขาเลยถามว่า ไอ้ข้อมูลที่เราเห็นเนี่ย15ตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อมูลในแต่ละตำแหน่งของคะแนนเนี่ยสักเท่าไหร่ ถ้างั้นอันดับแรกเลยพี่ขอมองตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวเดไซน์ก่อนถ้างั้นไอ้เดไซน์ของพี่เนี่ยโจทย์ข้อนี้เขาต้องการเดไซน์ตำแหน่งที่6ถ้างั้นตำแหน่งที่6นะ สูตรของมันจริงๆก็ไม่ยากนะครับที่บอกไปก็คือสูตรของมันก็คือตัว k ในวงเล็บนะครับแล้วก็กลายเป็น n ตัวนี้บวกด้วย1แล้วก็หารตัวนี้ถ้าเป็น เดไซน์นะครับต้องหาร10เพราะเดไซน์จริงๆมันมาจากคำว่า deci deci ก็คือแบ่งเป็น10ส่วนอย่างที่พี่บอกนะครับถ้างั้นข้อนี้หาร10โอเคมาลองดูตัวนี้สักตัวหนึ่งก่อนเราจะได้เห็นภาพตัวเลขออกมาว่ามันหน้าตามจะออกมาเป็นยังไง ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่เขาบอกเราคือเลข6ตัวเนี้ย มันคือ k นั่นแหละครับก็คือเลข6ใส่ลงไปได้เลย6นะครับแล้วคูณด้วยในวงเล็บ n ตะกี้เรานับมาแล้วทั้งหมดข้อมูลของเรามี15ถ้างั้นพี่ก็ใส่ไปเลย15บวกอีก1ปิดวงเล็บแล้วก็หารทั้งหมดด้วย10โอเคไหมถ้างั้นข้อนี้จริงๆสูตรเนี่ยมันมีอยู่เท่านี้เองไม่ได้จำอะไรเยอะเลยนะครับถ้าเข้าใจก็สามารถทำงานได้เลย โอเคถ้างั้นข้อนี้คิดเลขให้แล้วนะครับข้างในนี้ได้16แล้วพี่ก็เอา16คูณ6หารด้วย10ถ้างั้นคำตอบที่พี่ได้ตรงนี้นะครับมันจะออกมาอยู่ที่ 9.6 อันนี้พี่รัดเลยนะได้ 9.6 ทีนี้คำถามคือและ 9.6 มันคืออะไร 9.6 ในความหมายของพี่เนี่ยมันคือตัวลำดับ ที่ 9 แต่มันไม่ใช่ 9 และ 10 แต่มันอยู่กึ่งๆคือมัน 9.6 ถ้างั้นข้อนี้ถ้าเราจะนับจริงๆนะครับเราต้องนับในตำแหน่งที่มันคาบเกี่ยวกันคือตำแหน่งที่ 9 ถึง 10 9 และ 10 ถ้างั้นข้อนี้พี่ต้องนับเรียงลำดับด้วย ถ้างั้นถ้าเรียงลำดับนะพี่นับอย่างนี้นะ1 2 3 4แต่พี่บอกก่อนนะจริงๆตัวนี้มันคือ5แล้วค่อย6นะ70ต้องมาก่อนถูกไหม1 2 3 4แล้วพี่ต้องสลับกันก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้พี่ถือว่ามันกระโดดข้ามไปอยู่แล้วเพราะมันไปถึงลำดับที่9ถ้างั้นข้อนี้พี่ก็ไล่มาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ไม่งงนะ เพราะตรงนี้พี่บอกแล้วว่ามันคือตำแหน่งที่9ถึง10เพราะมันได้ตำแหน่งออกมาคือ 9.6 ถ้างั้นข้อนี้สิ่งที่พี่ได้ตัวแรกเลยนะเลขตำแหน่งที่เลข9ของพี่อ่ะมันคือ76เนี่ยมันคืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ตัวนี้มันคือ76ตัวนี้มันคือ78และสิ่งที่พี่ทำคือเอา2ตัวนี้ครับ ลบกัน แต่ในความหมายของลบของพี่คือเอามากลบน้อยนะก็คือลบแค่ว่ามันผลต่างมันเท่าไหร่ถ้างั้นตอนนี้ผลต่างของมันอะคือเลข2เลข2นะครับแล้วตอนนี้สิ่งที่พี่เกินมาตรงนี้มันคือลำดับที่ 0.6 คือจริงๆในความหมายจริงๆลำดับมันไม่มีหรอกครับ 0.6 มันจะต้องเป็น9แล้วไป10เลยแต่ตอนนี้พี่จะต้องเอาทศนิยมอะมาคิดถัวเฉลี่ยจากผลต่างของคะแนนจริงๆถ้างั้นข้อนี้พี่ก็จับเอาตัวนี้ครับไปคูณด้วย 0.6 คือเอา2คะแนนที่เป็นผลต่างเนี่ยคูณด้วย 0.6 คำตอบที่พี่ได้ก็อยู่ที่ 1.2 1.2 นะแล้ว 1.2 ไปทำอะไรต่อ 1.2 อ่ะเป็นส่วนที่ขเถิบ เกินขึ้นมาจากตำแหน่งที่ 9 ถ้างั้นตอนนี้ตำแหน่งที่ 9 ของพี่ยืนอยู่ที่เลข 76 แล้วพี่ก็เอาไอ้ตัวนี้ครับเข้าไปบวกเข้าไปอีก 1.2 คำตอบที่พี่ได้ก็เลยกลายเป็น 77.2 นั่นเอง ถ้างั้นตอนนี้คำตอบทั้งหมดตอนนี้นะครับก็คือตัวเดไซน์ ลำดับที่ 6 เนี่ยมันคือคะแนนจริงๆที่เป็นคะแนนดิบเนี่ยอยู่ที่ 77.2 คะแนน คือมันอาจจะฟังดูงงๆซับซ้อนหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือเขาต้องการรู้ว่าถ้าข้อมูลหนูมีเท่านี้15 ตัวเลขเนี่ย ถ้าพี่มองเป็นแบ่งเป็น10 10 10 10 10 เท่าๆกันโดยที่บางอันมันอาจจะมีคะแนนใกล้กันคะแนนซ้ำกันคะแนนกระโดดข้ามอะไรเงี้ยครับถ้าแบ่งเป็นอยู่ส่วนย่อย10 ส่วนเท่าๆกันเนี่ย แล้วตัวเนี้ยมันคือลำดับที่เลข6มันคือลำดับที่6มันจะนับมาจนถึงกี่คะแนน นะครับถ้างั้นตอนนี้คะแนนของพี่ในตำแหน่งที่6ถ้าพี่แบ่งมา <coughs> 10 ส่วนแล้วแบ่งเท่าๆกันนะ มันจะไปจบที่เลข 77.2 เป็นตำแหน่งที่6โอเคไหมครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือคำถามแรกจบแล้วนะคำถามแรกเสร็จนะครับ ไปดูคำถามถัดมานะครับคำถามถัดมาบอกตัวไหนครับ บอกตัวที่เป็นควอไทล์นะครับควอไทล์ตัวที่3ถ้างั้นข้อนี้มาลองดูเลย ดูนะ ควอไทล์จริงๆใช้สูตรเดิมเลย แต่พอมันเป็นควอไทล์เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นหารด้วย4เพราะมันจะถูกแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ถ้างั้นข้อนี้พี่ก็ใส่เป็น k วงเล็บ n บวก1แล้วก็หารตัวนี้นะครับด้วยเลข4โอเคไหม ถ้างั้นตรงนี้นะ เลข3เขาอยากได้ตัวที่3ใช่ไหมถ้างั้น k ของพี่ก็เป็นเลข3นะครับถ้างั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข3แล้วคูณด้วยตัวนี้ก็คือ15บวกอีก1ถ้างั้นก็กลายเป็น16แล้วจับหารด้วย4ถ้างั้นเอาแม่4ตัดโดยตรงได้เลยครับได้4แล้ว4คูณ3ได้คำตอบออกมาอยู่ที่เลข12ถ้างั้นถ้าออกมาเป็นเลขจำนวนเต็มเนี่ยมันคือลำดับตัวเลข ในข้อมูลดิบของพี่ตัวที่12เลยแต่ต้องนับเรียงจากน้อยไปมากถ้างั้นข้อนี้นับได้เลยถ้างั้นถ้านับเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถ้างั้นคำตอบไปจบที่เลข81ไม่ต้องไปคิดตัวย่อยไม่ต้องไปคิดผลต่างเพราะมันไม่ได้เป็นตำแหน่งก้ำกึ่งมันเป็นตำแหน่งที่อยู่พอดีคำตอบเป็นจำนวนเต็มถ้างั้นข้อนี้คำตอบที่ได้คือ81ครับ ถ้างั้นในข้อมูลดิบของพี่ไอตัวควอไทล์ตัวที่3เนี่ย ลำดับที่3เนี่ยมันจะไปตรงกับข้อมูลพอดีตัวที่81พอดี นะครับ เรียบร้อยนะถ้างั้นแนวคิดพอได้แล้วนะครับเหลือตัวสุดท้ายเปอร์เซนไทล์ที่80ถ้างั้นตัวนี้ พี่ก็มาใส่ตัวนี้นะครับเป็น P 80สูตรมันทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับถ้างั้นก็ใส่เป็น K คือ80เลย แล้วในวงเล็บตัวเนี้ยมันก็เลยกลายเป็น15บวก1ตามปกติ แล้วหารด้วยใครแต่ตัวหารต้องกลายเป็น100เพราะมันคือเปอร์เซนไทล์ ถ้างั้นข้อนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างครับมันก็คือ16คูณ80แล้วหาร100ถ้างั้นข้อนี้พี่คิดเลขแบบเร็วๆเลยนะคำตอบที่ได้นะครับคือ 12.8 แล้ว 12.8 มันก็คือลำดับที่12แต่ไม่ใช่12เป๊ะแล้วก็ไม่ใช่13เป๊ะมันก้ำกึ่งถ้างั้นถ้าก้ำกึ่งเนี่ยตะกี้เราเพิ่งนับไปว่า12ของพี่คือ81แล้วตัวนี้มันก็คือ84ใช่ไหมตัวตำแหน่งที่13ถ้างั้นพี่ก็เอา2ตัวเนี่ยครับลบกัน ถ้างั้นถ้าลบกันเนี่ยผลคำตอบออกมาเนี่ยมันห่างกันอยู่ที่เลข3ก็คือ84เนี่ยลบทิ้งด้วย81เนี่ยคำตอบคือ3แล้วพี่ก็เอาไอ้3ตัวเนี้ยครับจับคูณด้วยไอ้ตัวเลขทศนิยมที่เหลือที่มันไม่เต็มลำดับอะ เอามาคิด 0.8 เข้าไป ถ้างั้นคำตอบของพี่ก็จะกลายเป็น 2.4 แล้ว 2.4 เนี่ยมันก็เป็นตัวบอกว่าถ้างั้นเนี่ยพี่ต้องเอา 2.4 ไปบวกเพิ่มกับตำแหน่งที่ 12 ของพี่แล้วตำแหน่งที่ 12 ของพี่ตอนนี้มันคือเลขอะไรครับ 81 มันคือเลข 81 แล้วพี่ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก 2.4 ถ้างั้นคำตอบข้อนี้มันเลยกลายเป็น 83.4 และ 83.4 เนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์ไทล์ลำดับที่ 80 โอเคไหมคือในข้อมูลดิบอะครับ มันไม่มีข้อมูลมาให้เป็นทศนิยมหรอกมันให้ข้อมูลเป็นคะแนนจำนวนเต็ม แต่เวลาเราทำเนี่ยเราถือว่าไอ้คะแนนทั้งหมดที่มาเรียบเรียงเนี่ยเราแบ่งเป็น100ส่วนเท่าๆกัน แล้วเราก็นับไปทีละ1 1 1 1 1จนไปถึงตำแหน่งที่80เนี่ยมันจะไปเจอที่เลขอะไรถ้างั้นมันแบ่งแบบนี้แสดงว่ามันเอาข้อมูลทั้งหมดมาแบ่งเป็นเท่าๆกันทุกอันถ้างั้นแบบนี้มันก็อาจจะไปตกเป็นทศนิยมก็ได้นะครับถ้างั้นอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะถ้างั้นข้อนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์มันถามตัวไหนก็ใช้สูตรให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็เข้าใจในความหมายของคำตอบเข้าใจวิธีการที่คิดที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ โอเคนะถ้างั้นแบบฝึกหัดนี้น่าจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับในส่วนของคำว่า ควอไทล์ นะครับ เดไซล์ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ไทล์ ในการหาค่าของข้อมูลดิบที่มีอยู่นะครับ